สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Rama Square ถนนสายสุขภาพทั้ง 4 สายที่จะทำให้คุณกินดี อยู่ดี ชีวิตดี และจิตใจดีค่ะ กับดิฉันบิมวรานิจจิราโรจเจริญนะคะ เราพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 11 โมงถึงเที่ยง ทาง True Vision ช่อง 42 NBT ภาคกลางช่อง 11 และดรทีวีดาวเทียม PSI ช่อง 272 ค่ะ มาที่ช่วงแรกนะคะในช่วง Food Focus เราก็มีสาระความรู้เกี่ยวกับอาหาร และก็โรคภัยต่างๆ มาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ ซึ่งวันนี้จะมาพูดถึงงาดำนะคะ งาดำถือว่าเป็นธัญพืชอีกอย่างหนึ่งที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกาย แล้วก็สามารถนำมาประกอบเมนูอาหารได้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้จะมาเตือนนะคะสำหรับการรับประทานงาดำถ้าเกิดว่ารับประทานในปริมาณที่มากจนเกินไป ก็อาจจะเกิดโทษกับสุขภาพร่างกายของเราได้ เหมือนในข่าวนะคะที่มีการออกมาเตือนกันค่ะ เพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ เป็นผู้หญิงที่สูงวัยนิดนึงนะคะ ก็รับประทานงาดำเป็นจำนวนที่มากจนเกินไป เพราะคิดว่าเป็นยาอายุวัฒนะ แต่ส่งผลกระทบต่อในเรื่องของระบบขับถ่าย แล้วก็ผิวหน้าด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้จะมาดูกันเลยว่าวิธีการรับประทานงาดำแบบปลอดภัยจะต้องทำยังไงบ้าง และโทษของงาดำถ้าเกิดว่าเรารับประทานมากจนเกินไปจะมีอะไรบ้าง ไปติดตามชมกันได้ในสกู๊ปนี้กันเลยค่ะ ช่วง Food Focus
ปัจจุบันคนยุคใหม่ให้ความสำคัญกับเรื่องของสุขภาพมากขึ้น จะเห็นได้ว่าอาหารเพื่อสุขภาพได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง หลายๆคนไม่เคยรับประทานผักและธัญพืช ก็หันมารับประทานกันมากขึ้น โดยเฉพาะงาดำที่พักหลังมานี้ได้กลายมาเป็นส่วนประกอบของอาหาร ทั้งอาหารคาว อาหารหวานแทบทุกชนิด แต่ใครจะรู้ว่าการรับประทานงาดำอาจไม่ได้เกิดผลดีต่อร่างกายเสมอไป หากเรารับประทานมากจนเกินไป อันนี้จริงหรือไม่ วันนี้เราไปหาคำตอบจากนักวิชาการโภชนาการกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับในตัวของงาดำก็ถือว่าเป็น วัตถุดิบที่น่าสนใจนะคะเพราะว่าก็จะมีประโยชน์มากมายเลยจากตัวของงาดำนะคะเพราะตัวของงาดำเนี่ยก็ถือว่าเป็นแหล่งหนึ่งที่เป็นแหล่งแคลเซียมโดยธรรมชาตินะคะใน100 กรัมเนี่ยมีแคลเซียมถึงประมาณ 1,400 กว่ามิลลิกรัมเลยนะคะ ซึ่งถ้าเรากินประมาณ 15 กรัมเนี่ยก็ถือว่าเราจะได้แคลเซียมถึงประมาณ 200 มิลลิกรัมที่เทียบเท่ากับปริมาณของตัวแคลเซียมที่เราเจอในนมแม้ว่าการดูดซึมอาจจะไม่ได้ดีเท่านะคะ แต่ว่าถือว่าเป็นแหล่งอาหารหนึ่งที่เป็นแหล่งของแคลเซียม ถ้าใครที่อาจจะไม่ชอบกินนมหรือกินอะไรก็ถือว่าเป็นแหล่งหนึ่งที่เราเอามาเสริมในตัวของอาหารได้นะคะเพื่อเป็นแหล่งแคลเซียม และตัวงาดำเนี่ยก็ถือว่ามีข้อมูลสนับสนุนในเรื่องของการศึกษาวิจัยในแง่ของสารต้านอนุมูลอิสระที่ค่อนข้างเยอะนะคะ ตัวลิกแนนเนี่ยก็จะอย่างเช่นเซซามีนนะคะเซซามอนนะคะพวกนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวเขาเรียกว่าสารพฤกษเคมีที่เราจะเจอในตัวงาดำนะคะแล้วก็มีพวก โทโคเฟอรอลนะคะพวกกลุ่มของวิตามิน E นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระเหมือนกันนะคะแล้วก็จะมีในตัวของสารอาหารที่มีประโยชน์อีกหลายๆตัวเลยนะคะหรือว่าในตัวของงาดำเนี่ยก็จะโดดเด่นในเรื่องของการดูแลในเรื่องของไขมันในเลือดได้เพราะว่าจะมีกลุ่มของกรดไขมันที่ดีนะคะก็จะประมาณ 80% ของตัวงาดำเนี่ยจะถือว่าเป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัวนะคะเราจะโดดเด่นในตัวของโอเลอิกหรือโอเมก้า 9 นะคะแล้วก็มีพวกโอเมก้า 3 โอเมก้า 6 นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการดูแลไขมันในหลอดเลือดของเรานะคะก็ปกป้องพวก โรคทางหลอดเลือดต่างๆได้นะคะแล้วก็อาจจะช่วยในการป้องกันโรคมะเร็งได้หลายๆอวัยวะเลยนะคะถือว่าในตัวของงาดำเนี่ยนอกจากเป็นแหล่งของแคลเซียมเป็นมีสารต้านอนุมูลอิสระค่อนข้างเยอะแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นแหล่งอาหารที่น่าสนใจที่ควรจะเลือกนำมาบริโภคค่ะ ค่ะสำหรับในตัวของงาคั่วเนี่ยพอพูดถึงกระบวนการคั่วก็คือเป็นการใช้ความร้อนนะคะแล้วตัวงาถือว่าเป็นธัญพืชนะคะก็จะมีในตัวของคาร์โบไฮเดรต ประมาณหนึ่งนะคะแล้วก็จะมีในตัวของ กรดอะมิโนพวกแอสปาราจีนนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะมีสารตัวหนึ่งที่มีการพูดถึงว่า ถ้าเกิดเคยได้ยินข่าวในเรื่องของกาแฟคั่วนะคะที่อาจจะก่อให้เกิดสารก่อมะเร็งคือจะเป็นการพูดถึงสารตัวเดียวกันคือสารอะคริลาไมด์นะคะสารอะคริลาไมด์เนี่ยจะเป็นสาร ถ้าใน จัดลำดับสารที่มีความเป็นไปได้สูงที่จะก่อให้เกิดมะเร็งในมนุษย์ได้นะคะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเป็นการศึกษาในสัตว์ทดลองเพราะว่ามันมีความเสี่ยงทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของ DNA ที่ผิดปกติแต่ในสัตว์ทดลองหรือในหนูทดลองนะคะแต่ในคนเนี่ยไม่ได้เจอการกินอาหารแล้ว ที่มีสารอะคริลาไมด์แล้วทำให้เกิดมะเร็งนะคะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงแต่ถามว่าตัวในตัวของงาคั่วเนี่ย งาดำคั่วจะมีสารอะคริลาไมด์แล้วเรากินจนกระทั่งเกิดในเรื่องของมะเร็งเกิดขึ้นได้ไหมเนี่ยก็พบว่าปริมาณที่เจอเนี่ยในตัวของ งาคั่วเนี่ยในตัวของสารอะคริลาไมด์เนี่ย ถือว่าไม่ได้มากนะคะอยู่ในระดับปานกลางแล้วปริมาณที่เรากินจนกระทั่งอยู่ในระดับที่อาจจะเป็นไปได้ทำให้เกิด มะเร็งเกิดขึ้นเนี่ยเป็นปริมาณที่เราไม่สามารถกินได้จริงในชีวิตประจำวันนะคะซึ่งก็ไม่มีข้อมูลรับรองเลยว่าการกินในตัวของงาคั่วแล้วเนี่ยงาดำคั่วแล้วจะทำให้เกิดโรคมะเร็งเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นข้อมูลนี้แม้ว่ามันจะมีสารอะคริลามายด์จริงแต่ว่าปริมาณที่กินเนี่ยไม่ได้เยอะจนกระทั่งทำให้เราได้รับเร็วสารอะคริลามายด์จนเกิดอันตรายต่อสุขภาพมนุษย์นะคะซึ่งสารอะคริลามายด์ที่อาจจะต้องระมัดระวังจริงๆคือในกลุ่มของมันฝรั่งทอดต่างๆนะคะตรงนี้เนี่ยถือว่ามีสารอะคริลามายด์ที่อาจจะต้องระมัดระวังมากกว่าแต่ตัวงาเนี่ยเขามีประโยชน์นะคะและตัวสารอะคริลามายด์ไม่ได้เป็นประเด็นที่เราจะต้องระมัดระวังในเรื่องของสารก่อมะเร็งดังกล่าวค่ะ สำหรับในเรื่องของรูปแบบของการกินเนาะบางครั้งก็ไปผ่านความร้อนไปบดไปอะไรถ้าในแง่ของงาดำที่ว่าการบดเนี่ยจะช่วยทำให้มันมีประโยชน์มากขึ้นไหมก็อาจจะต้องดูในเรื่องอธิบายในเรื่องกลไกการย่อยการดูดซึมนะคะการย่อยการดูดซึมของเราเนี่ยก็เป็นการย่อยเชิงกลก็คือการย่อยโดยในช่องปากใช้ฟันเคี้ยวใช้ลิ้นคลุกเคล้าอาหารแล้วการย่อยเชิง เคมีเนี่ยก็คือเข้าไปในระบบทางเดินอาหารแล้วคลุกเคล้ากับพวกน้ำย่อยและเอนไซม์ต่างๆแต่ในแง่การบดเนี่ยจะมีประโยชน์ในแง่ของถ้าเป็นผู้สูงอายุนะคะที่ฟันเนี่ยเหลือน้อยแล้วกล้ามเนื้อการเคี้ยวก็ทำงานได้ไม่ดีเนี่ยการเคี้ยวอาหารก็ทำได้ไม่ดีเนี่ย ชิ้นอาหารอย่างเช่นงาก็อาจจะไม่ได้ละเอียดมากพอตรงนี้เนี่ยทำให้ประสิทธิภาพในเวลาลงไปแล้วเนี่ยการคลุกเคล้ากับน้ำย่อยแล้วก็ในเรื่องของเอนไซม์ต่างๆในช่วยการย่อยดูดซึมก็อาจจะทำงานได้ไม่ได้เต็มที่ดังนั้นการบดก็เลยจะช่วยในกลุ่มที่อาจจะเป็นผู้สูงอายุหรือใครที่อาจจะการเคี้ยวเนี่ยเคี้ยวไม่ได้มีประสิทธิภาพนะคะแต่ถ้าคนทั่วๆไปที่เราเคี้ยวอาหารได้ปกติเนี่ยจะบดหรือไม่บดเนี่ยจริงๆฟันของเราเนี่ยสามารถทำการบดให้เสมือนใช้การบดโดยภายนอกแล้วค่ะ ก็ในเรื่องของอาหารเนี่ยก็จะมีข้อมูลมาให้เราตกใจหลายๆอย่างเลยอาหารบางอย่างมีประโยชน์แต่มีข้อมูลขึ้นมาค้านว่า มันกินมากเกินไปจะทำให้เกิดมะเร็งเกิดขึ้นในแง่ของงาดำแล้วทำให้เกิดมะเร็งลำไส้เนี่ยเป็นประเด็นที่มีการแชร์ข้อมูลในโลกออนไลน์นะคะที่มีการพูดถึงว่าเนื่องจากงาดำเนี่ยหรืองาขาวก็ตามเนี่ยมันลักษณะมีเม็ดเล็กๆนะคะเม็ดเล็กๆเนี่ยเขาคิดว่าทำให้มีการตกค้างอยู่ในระบบของลำไส้ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำให้เกิด การเกิดมะเร็งเกิดขึ้นนะคะตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงมากนะคะเพราะว่ามันมีการศึกษาวิจัยนะคะที่มาเป็นในทางตรงกันข้ามด้วยซ้ำเพราะว่าตัวงาดำเนี่ยก็จะมีสารพวกลิกแนนพวกเซซามินแล้วก็เซซามอนแล้วก็พวกสารพฤกษเคมีวิตามินต่างๆที่ช่วยในการต้านอนุมูลอิสระต้านการอักเสบนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยมีการศึกษา ในเรื่องของมะเร็งในหลายๆในอวัยวะรวมถึงมะเร็งลำไส้ด้วยนะพบว่ามันสามารถป้องกันมะเร็งลำไส้ได้นะคะแม้ว่าอาจจะเน้นไปในทางหลอดทดลองซะมากกว่านะคะก็อาจจะมีการศึกษาในมนุษย์บ้างแต่ว่าข้อมูลที่บอกว่ากินในเรื่องของงาดำแล้วทำให้เกิดมะเร็งเนี่ยยังไม่มีข้อมูลตรงนี้ในการศึกษาวิจัยเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กินงาดำอยู่ก็สบายใจได้ค่ะไม่ใช่เป็นข้อมูลที่เราจะต้องมีความตระหนกนะคะสิ่งที่กินไปเนี่ยมีประโยชน์แหละค่ะ ในตัวของงาดำเนี่ยถือว่ามันเป็น เมล็ดพืชอย่างหนึ่งที่เป็นกลุ่มที่มีน้ำมันนะคะเพราะว่าเราจะเห็นว่ามีการสกัดมาเป็นน้ำมันงานะคะดังนั้นเนี่ยในตัวของงาดำแม้ว่าจะมีประโยชน์ในแง่ของมีสารต้านอิสระต่างๆนะคะแต่มันเป็นแหล่งของไขมันหนึ่งเหมือนกันนะคะเราอาจจะต้องระมัดระวังใน100 กรัมเนี่ยของงาดำเนี่ยจะมีพลังงานค่อนข้างสูง 500-600 กิโลแคลอรี่เลยนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราคิดว่าโอ๊ยเราอยากได้ประโยชน์ของมัน ให้เต็มที่เรากินในปริมาณที่ไม่จำกัดซึ่งตรงนี้เราจะเจอมากในกลุ่มที่อาจจะเป็นสาย healthy เนี่ยหรือว่าเป็นผู้สูงอายุเนี่ยที่หาข้อมูลว่าเอ้ยตรงนี้มีประโยชน์แต่ว่าไม่รู้ว่าจริงๆแล้วปริมาณที่มันเหมาะสมเนี่ยมันคือเท่าไหร่นะคะทำให้สิ่งที่มีประโยชน์ก็ยังได้อยู่แต่มันจะมีสิ่งที่ไม่มีประโยชน์เกิดขึ้นเมื่อปริมาณที่กินมันมากเกินไปเพราะว่าใน100 กรัมพลังงาน 500-600 กิโลแคลอรี่ถือว่าเป็นพลังงานที่เยอะมากนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยใน1วันถ้าอย่างเช่นในผู้สูงอายุเนี่ยความต้องการพลังงานอยู่ไม่เกิน 1,500 กิโลแคลอรี่ถ้าเรากินไปแล้ว500 กิโลแคลอรี่เนี่ยก็ถือว่าอาหารมื้ออื่นๆเนี่ยเราอาจจะต้องมีการจำกัดอย่างมากๆเลยนะคะถ้าไม่จำกัดเนี่ยโอกาสที่เรากินงาดำทำให้น้ำหนักขึ้นเนี่ยมีโอกาสสูงเลยค่ะ ในตัวของงาดำเนี่ยเนื่องจากตัวงาเนี่ยก็จะมีในพวกมีใยอาหารนะคะมีใยอาหารที่ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีการพูดถึงข้อมูลในโลกออนไลน์เหมือนกันว่ากินงาดำมากๆจะทำให้ท้องร่วงท้องเสียนะคะซึ่งจริงแล้วในตัวของใยอาหารเนี่ยถ้าเราดูในเรื่องของใยอาหารที่เรากินจากผักผลไม้เนี่ยไม่มีผักผลไม้อะไรที่เรากินใยอาหารเยอะๆหรือว่าใยอาหารจากอาหารอื่นๆแล้วจะทำให้เราท้องเสียนะคะดังนั้นเนี่ยในการแชร์ข้อมูลว่าในการกินงาเยอะๆทำให้ท้องเสียท้องร่วงเนี่ยถือว่าเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างคลาดเคลื่อนแม้ว่าจะมีการพูดถึงว่า ในตัวของงาดำมีฤทธิ์เป็นยาระบายอ่อนๆนะคะแต่จริงๆมันไม่ใช่เหตุผลตรงนั้นที่ว่ากินแล้วงาดำแล้วจะทำให้ท้องร่วงท้องเสียซึ่งจริงๆถ้าเรามาดูเหตุผลจริงๆของในเรื่องของการท้องร่วงท้องเสียเนี่ยมันแบ่งเป็น2ประเภทหลักๆคือถ้าเป็นท้องเสียแบบเฉียบพลันเนี่ยเนื่องจากอาหารเราไม่สะอาดหรือเปล่านะคะมีการติดเชื้อพวกแบคทีเรียไวรัสหรือปรสิตต่างๆที่มาจากอาหารหรือเปล่านะคะอย่างที่2ถ้าเป็นท้องเสียแบบเรื้อรังก็อาจจะต้องดูในเรื่องของระบบทางเดินอาหารเราผิดปกติไหมมีเรื่องโรคลำไส้แปรปรวนหรือเรากินยาบางตัวที่กระตุ้นการขับถ่ายหรือเปล่าหรือว่าในเรื่องของกินอาหารบางชนิดอย่างเช่นคนที่ขาดเอนไซม์แลคเตสย่อยน้ำตาลในนมแล้วไปกินในตัวของนมด้วยเนี่ยทำให้ท้องเสียหรือเปล่าซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นเหตุผลมากกว่าว่ากินแล้วท้องร่วงท้องเสียแต่การกินงาเนี่ยไม่ได้ทำกระตุ้นให้เกิดการท้องร่วงท้องเสียค่ะ ค่ะในเรื่องของกินงาดำแล้วทำให้ ผมร่วงจนกระทั่งหัวล้านเนี่ยจริงๆถ้าพูดในแง่ของการกินอาหารหรือขาดอาหารอะไรแล้วทำให้ ผมร่วงนะคะก็จะมีเรื่องขาดโปรตีนนะคะก็จะเจอ การเช็คในเรื่องผมร่วงผมหลุดง่ายเนี่ยเราจะใช้เช็คในกลุ่มผู้ป่วยที่ขาดโปรตีนหรือขาดพวกวิตามินพวกไบโอตินนะคะก็จะทำให้ผมเนี่ยมีการหลุดออกมาได้ง่ายนะคะแต่การกินงาดำแล้วทำให้ผมร่วงเนี่ยก็มีการแชร์ข้อมูลในโลกออนไลน์นะคะว่าเพราะว่าตัวงาเนี่ยมีโปรตีนนะคะโปรตีนในปริมาณที่เยอะทำให้แล้วก็โดสารในงาเนี่ยทำให้ฮอร์โมนผิดปกติทำให้มีการ สร้างไขมันที่เยอะเกินไปนะคะทำให้ลักษณะของผมเนี่ยหลุดร่วงง่ายซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นคำอธิบายที่ยังไม่มีการศึกษาวิจัยสนับสนุนเลยแต่ในทางตรงกันข้ามนะคะถ้าดูในเรื่องของการศึกษาวิจัยเนี่ยเขาพบว่าแม้ว่าจะศึกษาในสัตว์ทดลองก็ตามก็พบว่าการใช้ตัวสารสกัดจากน้ำมัน งาดำเนี่ยก็พบว่ามันช่วยในการเจริญงอกของตัวเส้นขนนะคะของสัตว์นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่ายังเป็นข้อมูลที่ขาดหลักฐานการสนับสนุนแถมยังมีหลักฐานการสนับสนุนที่เป็นในทางตรงกันข้ามด้วยซ้ำนะคะเพราะฉะนั้นการทานงาดำเนี่ยไม่ได้ทำให้ผมร่วงค่ะแต่ผมร่วงเนี่ยอาจจะเกิดจากสาเหตุอื่นอาจจะในภาวะนั้นเราอาจจะภาวะเครียดหรือเปล่าหรือว่าในบางคนมีภาวะที่เครียดแล้วเผลอดึงผมโดยไม่รู้ตัวหรือว่าในแม่หลังคลอดก็มีความผิดปกติของฮอร์โมนทำให้ผมร่วงง่ายนะคะหรือว่าในเรื่องของการรับประทานอาหารเราอาจจะไม่สมดุลหรือเปล่าขาดโปรตีนไปไหมหรือว่าอาจจะมีการกินยาหรือมีภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่องก็เป็นสาเหตุของผมร่วงได้แต่การทานงาดำเนี่ยไม่ได้เป็นสาเหตุทำให้ผมร่วงค่ะ
ช่วง Food Focus ก็รับประทานงาดำกันในปริมาณที่เหมาะสมก็แล้วกันค่ะ จะได้ไม่เกิดโทษกับสุขภาพร่างกาย แล้วก็ยังได้รับประโยชน์ดีๆจากธัญพืชอย่างงาดำด้วยค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ไปพักกันก่อนสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาพบกันในช่วง Better to Know ค่ะ